จ้าพี่น้องมื้อนี้กะ ได้กระติบข้าวมาเนาะ ว่าจะเอาให้นัดวันจันทร์ ถ้าพี่น้องหมู่โพกผู้เลยจะได้ต้องการกะ มารอเด้ออยู่ตลาดนัดวันจันทร์ แล้วเอาขึ้นไปวันจันทร์นี่ละ ผู้เลยจะต้องการติบข้าว หายไปเลยเลย ได้ผู้สั่งลูกค้าจะได้กะสั่งมาเฮ้อเลยเลยเด้อ อามานี่ก็ขายไปอยู่เลยเลยอยู่ก็ยั่งกะ มีหลายประมาณนี้ละ ถ้าผู้เลยต้องการจะได้กระทักมา อันเด้อ กระติบข้าวได้ ได้หลายขนาด ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ได้เมดถ้าผู้เลยต้องการกระทักมาเด้อ อ่านั่นกับนัดวันจันทร์พุ่นละ แล้วเข้าแล้วน้ำก็คือละอันนั้นเดี๋ยวเนาะผู้เลิกก็คือละแล้วเข้าแล้วน้ำละ ก็มา เทวสมเบิงตะลุ่มตลาดจะได้ไปเลยกะ มาจับมาจ่าย มาซื้อ ก็คือละได้ได้อยู่แนวกินได้ให้มันไปกะมันกระติบข้าวดอกจ้า แค่นี้ละขอบคุณสวัสดีค่ะ